สวัสดีค่ะ
อันนี้เรียกว่า พอหลังจากอยู่คนเดียวแล้วสติสตังค์ไม่ค่อยเต็มเลยนะฮะ
ใช่ ก็หวังว่าจะสายกับใจคนดู
<laughs>
เปล่าหรอกเอ่อมา <laughs> meeting ไปสองรอบแล้ว
อ่ะ
ก็เลยกำลังนั่งดูของอยู่ก็เลยเอามาอันนี้นิดนึงค่ะ
อ่า
ของแฟนคลับทั้งนั้นละค่ะ
อ่า อ่าอ่ะอิงฟ้าครับวันนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่ support เราไหมเรียกได้ว่าบางคนดูมาถึงสามรอบเลย
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ <laughs> หลุดละ ขอบคุณนะคะ ไม่คิดว่ารอบดึกจะอยู่กันเยอะขนาดนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้นั่งดูกับทุกคนเอ่ออยากให้ทุกคนเก็บความรู้สึกวันนี้เอาไว้เนาะเราได้ดูหนังด้วยกันนะคะ เป็นไม่รู้ว่าจะเป็นศิลปินคนที่เท่าไหร่ของของด้อมปลาสวายนะคะ หรือว่าแฟนฟ้านั่นเอง แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำความทรงจำดีๆไว้ว่าครั้งหนึ่งก็เคยได้อยู่ในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ได้ดูหนังวิมานหนามหรือว่าหมูที่ พี่ฟ้าได้รับบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จภารกิจตรงนี้เราก็จะไป meeting กันต่อนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ว่าในส่วนพรุ่งนี้ใครที่อยากไปเจอพี่ฟ้าแล้วก็น้องจิงนะนะคะ รวมถึงพี่บอสผู้กำกับของเรานะคะ ก็ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เข้าไป meeting นะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะภูมิใจในตัว ศิลปินคนเล็กๆคนนี้นะคะ ก็ตั้งใจสุดฝีมือกว่าจะได้ผลงานชิ้นนี้ออกมาวิมานหนามหรือว่าหมูนั่นเองนะคะ จะได้แบบว่าไม่อายใครนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเคย support กันตั้งแต่ตอนที่เอ่อยังไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้จนถึงแบบว่าเรามีผลงานที่ดีที่สุดของทางค่าย จี ดี เอส นะคะ ก็รักทุกคนมากๆค่ะ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับกับโมเนวิมานหนามหรืออิงฟ้าวราหะครับ ขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวให้อิงฟ้าไปเตรียมตัวสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
fan meeting นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมสำหรับรอบสุดท้ายของเรากับวิมานหนามนะครับ และขอเชิญแฟนๆที่
กลับบ้านดีๆนะคะ
โอเคเท่าไหร่ครับบอกมาได้เลย ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยมาแล้ว มีใครมากกว่าห้าร้อยไหมครับ มีใครมากกว่าห้าร้อยไหมครับ อ่าโอเค เธอไปยืนประจำที่ก่อนนะ <laughs> ขอใช้ประมูลกันนะ
ห้าร้อยนับหนึ่ง
ห้าร้อยนับหนึ่ง
ห้าร้อยนับสอง
เท่าไหร่ครับหนึ่งพัน
สุดยอด
โอ้โห
หนึ่งพันนับหนึ่ง
รอบแล้วหมื่นหนึ่งนะ
หนึ่งพันนับสอง เดี๋ยวเอากล่องมาเซ็นเลยค่ะ กล่องมาเซ็นเลย
โอเค
หนึ่งพันนับสอง
ไหนใครมากกว่าหนึ่งพันครับบอก เท่าไหร่ครับ
พันสอง
พันสองสองพัน
สามพันนู
พันสองเอาสามพันคุณพี่
สามพันนับหนึ่ง
สามพันนับหนึ่งครับ
สามพันนับสอง
สี่พัน
สี่พันมาแล้ว
อ่า
สี่พันนับหนึ่ง
สี่พันแล้วต่อไป สี่พันห้า
สี่พันห้าสู้สู้ห้าพัน
ห้าพันอ้าว
ห้าพันนับหนึ่ง ห้าพันนับสอง
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าสู้เขาค่ะกล่องสุดท้ายแล้วห้าพันห้านับหนึ่ง เอากล่องมาเลยก็ได้นะคะห้าพันห้านับสอง
ห้าพันห้าเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันว้าว
ว้าว พี่อันนี้พี่สายกระโดดเลยพี่คนนี้นะคะกระโดดไปไกลเลย
ใช่แบบนี้แหละ
เจ็ดพันนับหนึ่ง
แปดพันโอ้โห
แปดพัน โอ้ โห
แปดพันนับหนึ่งครับ
แปดพันนับสอง
แปดพันนับ ไหนมีใครไหมมองไม่เห็นลงมืด เท่าไหร่ครับ เก้าพันโอ้ย
โอ้ ยขนลุกขนลุกเอาดีๆ
อ่า มา มาเซ็นก่อนเดี๋ยวระหว่างนับเอามาเซ็นก่อน
เก้าพันนับหนึ่ง เก้าพันนับสอง
นับสอง มีใครมากกว่าเก้าพันไหมครับ อ่า เดี๋ยวเซ็นเลย ไหนมีใครมากกว่าเก้าพันไหม เก้าพันนับหนึ่ง
เก้าพันนับสอง
มีใครให้หมื่นไหมอ่ะเดี๋ยวให้เสื้อไปด้วย
อุ้ยโอ
อ่าไหนครับ
้
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนับหนึ่งครับ ใส่สี
แถมสายสิ
หนึ่งหมื่นนับสอง
แถมยาง แถมยางมัดผมด้วย
อ่าทำยางมัดผม อ่าหนึ่งหมื่นอ่ะทำยางมัดผมด้วย เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่า เอาอะไรอีก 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 หนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันนับสอง
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
นี่ว่าหมื่นห้าคงรองเท้าแตะด้วยนะ เออสองหมื่นเสื้อ
มีคนอยากได้แล้วเราแต่
ไม่กี่เท่าไหร่นะหมื่นสอง นับหนึ่งครับ
เราจะบอกว่าทุกเส้นที่ใส่ไปเนี่ยคือใช้ถ่ายทำจริงๆพี่เขาส่งมาให้
โอ้ เอาไปใส่กรอบได้เลย โอเคหมื่นสองนับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกฮะ
สอง มองไม่เห็น อะไรนะครับ หมื่นห้า เอาอะไรดี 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 เอาอะไรดีรองเท้าแตะไหมอ่ะข้างหนึ่งไหม <laughs> จริงปะเนี่ย ใจเย็น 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 เดี๋ยวตกใจ
หมื่นห้านับหนึ่ง หมื่นห้านับสอง
เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดโอ้ จึงมาก
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดนับหนึ่ง
สามพันใครอย่ายอมอย่ายอม
อ่ะหมื่นเจ็ดนะครับ นับสอง มีใครนั้นเพิ่มไหม เดี๋ยวหาของก่อนอีกแป๊บนึง เอาของอะไร อันนี้แล้วกัน พี่นุชมา
มีรูปมีรูป
ไหนเอาอะไรอีก
ของพัชชา
ของประชาเขา
หมื่นเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หมื่นเจ็ดนับหนึ่งหมื่นเจ็ดนับสอง
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
มีเท่าไหร่ครับ หมื่นแปดอ่ะคุณพี่
หมื่นแปด
ใส่ถุงผ้า จี ดี เอส ให้เลย
หมื่นแปด
โอ้โห
แต่ว่าได้นี่ไปต้องรับเก็บไว้ดีๆเลยนะคะ อยู่กับฟ้าประมาณสองเดือน
โอ้อยู่ทุกวันเลยป่ะ
ทุกวันใส่ทุกวัน ใช่มีบางวันใส่อาบน้ำด้วยเพราะว่าตื่นมาถ่ายเช้ามันติดไม่ทัน ก็สัก เอา ซันซิลสัก
อ่า เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หมื่นแปด
หมื่นแปด
สองหมื่นอ่าอ่ะยาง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 มัดผมยางมัดผม เออ กิฟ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 
อันนี้กิฟต์ของแฟนคลับ
ยางมัดผมยางมัดผม
เอาไปอีกเส้นไป
โอ้โหฉันว่าเดี๋ยวก็คงหมดทั้งข้อแขน โอเคสองหมื่นนะครับ
ให้สีขาวไว้ด้วย
นับหนึ่ง สองหมื่นนับสอง
สีขาวสองเส้น
อ่ะมา อันนี้ด้วยได้ไหม
อันนี้ของแฟนคลับเพิ่งให้เมื่อกี้
โอเคสองหมื่นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นนับสอง
สองหมื่นสองโอ้ สองหมื่นสองมาดูซิว่าสำหรับกรุ๊ปสุดท้ายนี้จะชนะกรุ๊ปแรกเปล่ากรุ๊ปแรกสองหมื่นห้า
โอ้โห
อ่ะสองหมื่นสองครับนับหนึ่ง สองหมื่นสอง นับสอง โอ้
เอาที่สามหมื่นเอาพี่ซันไปด้วย
เอาไปเลี้ยงดูด้วย
พี่เลี้ยงในกอง
เท่าไหร่นะ
เออ
เออรูปอะไรขอดูก่อนได้ปะ
โอ้
ให้เซ็นด้วยแล้วก็ให้จุ๊บด้วย
เออ อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
โอ้
น่าเครียด
เออ อ่ะมีใครไหม ให้ไหมโอ้
โอ้
สามหมื่นจริงเปล่าครับ
ต้องคืนเขาไหม
ติ๊กตอกติ๊ก
สามหมื่นเหรอคะขายให้ได้ไม่เป็นไร
บอกบอกเขาว่าหายบอกเขาว่าหาย
สามหมื่น คืนพี่เขาห้าร้อย
บอกเขาว่าหายขอซื้อใหม่ได้ไหม
บอกพี่เขา
เออ สามหมื่นนะครับ โอ้โอ้เธอ ลีตุนลำตุมมาก
โอ้โห คุ้มมากอ่ะ
สามหมื่นนับหนึ่ง
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ สามหมื่นห้าโอ้ย ลูก
เอาไปอีกเส้นเอาไป
นะ สามหมื่นห้า โอ้โห เออ ต่อไปผ้าถุงแล้วก็เสื้อ
หมดข้อมือแล้ว
ผ้าถุงเลยไหมอ่ะแถมรูปให้เหรอพัชชา แถมรูปให้เหรอโอเคมาสามหมื่นห้าเมื่อกี้เท่าไหร่อะสามหมื่นห้า
แถมรูป
อ่ะเซ็นด้วย จุ๊บด้วยอ่ะอ่ะจุ๊บก่อนเออเออโอ้ย เซ็นชื่อ ปากกาปากกา เอาอะไรอีกตอนนี้น้องไม่มีรองเท้าใส่กลับแล้วนะฮะ ไม่มีรองเท้าแล้วสามหมื่นห้านับหนึ่ง มา
โอ๊ย ไม่แล้วก็พอหย่อนไปอยู่ใกล้รองเท้า เหน็บไว้ตรงเสื้อเนาะ โอ้ยคุ้มจริง มีมีอีกไหมคะ
สามหมื่นห้าครับนับหนึ่ง
ไปกูเดี๋ยวมีอะไรได้เขาอีกไหม
เออ ฉันว่าเธอคงไม่มีอะไรแล้วแหละ
มีอีกไหม ไม่มีเนาะ
เมื่อกี้ไหนใครใครสามหมื่นห้านะครับเมื่อกี้ โอ้ด้านโน้นสามหมื่นห้านับสอง สามหมื่นห้านับสาม เอาถึงห้านะ สามหมื่นห้านับสี่ และสามหมื่นห้านับห้าครับผม โอเค
อ๋อเขาช่วยนับห้าตกใจนึกว่าห้าหมื่น
โอ้โหไม่ไม่โอเคครับขอเชิญคนประมูลสามหมื่นห้าด้านบนเวทีเลยครับ
เขาช่วยนับห้า โอ้ แล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้ามอบให้ โอ้เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวของจริงนะคุณอิงฟ้า
โห
โอ้ my gosh โอ้ my gosh
อันนี้หมามีโทน
คุ้มมาก
ี่
เอ้ย น่ารักมากครับ